นี่ปอบไปลาวมึงเลยตัวนึง
ล่าสุดของวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว แรกของวันนี้ตัวที่ 12 ตัวที่ 12 ครับ น่าว่าจะยังมีอีกนะครับ น่าว่าจะยังมีอีกแน่นอน ตอนนี้งูเต็มบ้านนะครับ เป็นลูกงูเห่านะครับ ดันได้ยินเสียงอยู่นะครับ ได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว เพราะว่า รกมากนะครับ มันจะมีเนี่ยช่องนี้แหละ ตอนนี้งูเต็มบ้านขอ ความช่วยเหลือหน่อยนะครับ ใครสามารถติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ ที่สามารถจับงูได้นะครับ ขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ ช่วยมาจับงูในบ้านนี้ทีครับ ตอนนี้ได้แล้ว 12 ตัวนะครับ แต่ยังมีอยู่แน่นอนครับ แต่ยังไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียงนะครับ เนี่ยสภาพ อยู่ในที่นอนมั่งถึงเด็ก มีอยู่3 คนในบ้าน
โอวะเอา ล่าสุดพบอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ
ล่าสุดพบอีกหนึ่งตัวแล้วอยู่ใน
ผ้าห่มเหรอ
ผ้าห่ม ผ้าปูเบาะที่นอน
แม่จะหัวแม่หัวแล้ว
ใส่มันใส่ถูกต้องเลย
นั่นเร็ว ไปด่าใกล้ๆหน่อยด่า ดูด่า เต็มเลยนี่ อย่างเลย นั่นเร็ว ไปด่าใกล้ๆหน่อยด่า ดูด่า เต็มเลยนี่ อย่างเลย อย่างเลย ถ่ายในตู้นะเนี่ย เอาพอ
ได้ยิน
ยาว
เลยเลยค่ะ
ยังเลย
บอยลบมาไม่ดี บอยลบมาไม่ดี
นั่นแน่เว้ยเดี๋ยวไปบ้านใกล้บ้านใกล้เรื่อยไปตรงไหนอยู่
เบ็ดต้องไม่เอามันแต่บอก
ทำไมเราว่างี้ได้ เห็นเลยใช่ไหม
นี่ตัวนี้หรอ
ว่าจะอยู่ตรงนี้นะ
นี่ตัวนี้
หลัง
โอ้ลงมาได้มาดูนี่
มาตรงนี้
ไงมาดูนี่ไง
โอ้รูนี้ใช่ไหม
ดูนี่นะ
เดี๋ยวนะ
คราบมันยังอยู่คราบ
ตรงนี้
คราบมันให้10 กว่าคราบเจอเฉพาะคราบนะ
10 กว่าคราบ
10 กว่าคราบ ที่หาตัวเจอตีในบ้านนี่13 ตัวป่ะ คิดเอาขนาดนั้น นี่อยู่ข้าง คราบ
นี่ทีเอามาที ดูมันยังเลยเลย
แต่ว่ามันไม่ได้มันจะมีเสียงออกมาก่อนนะ
มันยังเพียงเลยทำไมเพียงกัน
บางตัวก็อยู่ในรองเท้า
บางตัวอยู่ในรองเท้า
รองเท้านักเรียนเด็กเรียนนะ
รองเท้านักเรียน ไม่เลยก็คือ เราจะเด็กก่อนนะบาง
อ๋อพอรู้พอเห็นใช่ไหม
ใช่ ข้างหลัง
อยู่ตรงนั้นเลยนี่แบบนี้
มันจะเป็นปูนไง ปูนแล้วก็มีเป็นอันนั้นหญ้าขึ้นข้างบน จะอยู่ข้างล่างนะ รอบ
คือตรงความก็ตีโอ
ในตู้
ในตู้นี้เพราะว่ามันจะมีผ้าอยู่ข้างๆ ตู้นั้น2 ตัว
โอ้ตู้นี้2 ตัวแล้วก็ตู้นี้ด้วย
ตู้นี้ด้วยตู้นั้นด้วยแล้วก็ข้างล่างนะ จะอยู่ในพวกนี้ลังเครื่องมืออะไรพวกนี้นะ
มีด้วยนะเครื่องมือ
ใช่มี
นี่เหรอ
ในลังเครื่องมือนี่ ในผ้าแบบนี้
นี่ในร่างนี้รุ่นหนักเมย์เลย มือ ผมเรียกว่าอะไรไป
ไม่มีเสียง
มันมีเสียง
ในห้องน้ำใช่ไหม
ในห้องน้ำผมว่าส่วนหนึ่งนะมาจากทางฝั่งสอง เข้ามา
ไหนครับ
ถ่ายไหม รอ วางอันนี้มาเกาะไหม ผ้านวมไหมอยู่ใต้ผ้านวมเลย
อ๋อ
ผ้านวมอยู่ตรงนี้เหลืองมันจะอยู่ตรงนี้แต่วันที่21ครับแต่21เจอตัวแรก อยู่ตรงนั่นอ่ะในซอกนั้นมันกำลังเลื้อยอยู่ ช่วงนั้นมันกำลังเลื้อยอยู่ตอนกลางวัน พอหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งตอนเช้าแฟนจะดับลูกไปโรงเรียนได้ยินเสียงขู่ของมัน เพราะว่าในบ้านมันจะค่อนข้างมืดหน่อยได้ยินเสียงขู่โซ่โซ่โซ่ก็คือว่า ไม่รู้ว่าอะไรแต่พอมองไปที่รองเท้าของลูกมันกำลังชูคอเลย ลูกตัวเล็กน่ะหัวไม่โป้ง ก็เลยตั้งเมื่อวานนั่นแหละก็เลยเริ่มหาเลย เริ่มหาแต่ก็คือว่ายังหาไม่เต็มที่ 100% พอหลังจากนั้นประมาณบ่าย 2ผมกลับมาในบ้านเนี่ยเห็นมันเลื้อยอยู่พอดีเลื้อยขึ้นที่นอน เลื้อยขึ้นไอ้ผ้าห่มมันก็เลยจัดการ ทุบไปตัวเป็นตัวที่3หลังจากนั้นก็เลย จริงจังเลยคราวนี้รื้อข้าวของ รื้อเสื้อผ้าที่ว่าเป็นสงสัยที่มันจะอยู่มัน ก็เลยได้เห็นรูของมัน พอเห็นในช่องนั้นเห็นพอดีตัวหนึ่งกำลังเลื้อยขึ้นมาตัวเล็กนั้นกำลังเลื้อยขึ้นมา จากตรงนั้นนั่นแหละในรูนั่นแหละหลังจากนั้นก็เลยคุยตัวไปอีก เจอทุกซอกทุกมุม ในกองผ้า บนที่นอนของลูกบนผ้าห่มบนในรองเท้า นั่นแหละ
เบ็ดเสร็จตีไปกี่ตัว
เบ็ดเสร็จก็ประมาณ10เมื่อวาน11ตัวแล้วก็วันนี้ตอนเช้าอีก2ตัวก่อนตอนที่ว่าโทรหากู้ภัยนั่นแหละติดต่อกู้ภัยก็เลยกู้ภัยไม่ได้มาก็เลยว่าจัดการเจออีก2ตัว
นี่ต้องย้ายบ้านหนีเลยใช่ไหมฮะ
ครับย้ายบ้านหนีเลยครับ <laughs> ขนของออกเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเช่าไงก็เลยย้ายบ้านหนีดีกว่าเพราะว่า ความปลอดภัยอ่ะเพราะว่าบ้านเรามีลูก
ครับ
เล็กนั้น อายุประมาณ4 5 6 ขวบ3คนก็เลย ไม่รับรองความปลอดภัยอ่ะก็เลยต้องย้ายหนีก่อน
ครับ